สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแพทเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไปรู้จักกับสระเอะนะคะ สระเอะเป็นยังไงเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างของสระเอะนะคะ สระเอะจะเขียนเหมือนสระเอ แล้วก็คู่กับสระอะใช่ไหมคะ สระเอะนะคะ เอะตัวนี้อ่านว่าสระเอะนะคะ สระเอะ เมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ เวลาที่เราเขียนแล้วไม่มีตัวสะกดนะคะ เวลาเขียนเอะนะคะ จะเขียนสระเอ อ่ะ ตัวนี้คือสระเอ ไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้นนะคะ และเราก็จะเขียนสระอะไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า เตะ สังเกตไหมคะว่าเราเขียนสระเอไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะ ไว้ด้านหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่าเตะ เละ เทะ เป็นต้นค่ะ สระเอะนะคะ เราเรียกสระเอะ เราเรียกเอะตัวนี้ว่าสระเอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ เมื่อมีตัวสะกด สระเอะตัวนี้ ตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปเป็น สระเอ แล้วก็ไม้เตะคูข้างบนนะคะ อ่ะ เช่นคำว่าเห็น เห็น หอ เอะ นอ เห็น เห็นไหมคะว่า เมื่อมีตัวสะกดสระเอะปกติจะเปลี่ยนรูปทันทีนะคะ ต่อไปคำว่า เข็ม ขอ เอะ มอ เข็ม ต่อไปนะคะ หอ มอ เอะ นอ เหม็น นะคะ เมื่อมีตัวสะกด สระเอะตัวนี้จะเปลี่ยนรูปทันที ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำกันค่ะ ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ ลอ เอะ เละ อ่านว่า ลอ เอะ เละ ลอ เอะ เละ ตัวนี้เด็กๆคิดว่ามีตัวสะกดไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ ตอ เอะ เตะ ตอ เอะ เตะ ตัวนี้มีตัวสะกดไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ กอ เอะ เกะ กอ เอะ เกะ ตัวนี้มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นรูปสระเอะก็ยังเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ ต่อไป ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ ขอ เอะ มอ เข็ม อ่านว่า ขอ เอะ มอ เข็ม ตัวนี้มีตัวสะกดไหมคะ อ่า มีนะคะ ตัวสะกดในภาพนี้ก็คือตัวมอม้านั่นเองค่ะ คำนี้อ่านว่าเข็ม ต่อไปค่ะ ลอ เอะ บอ เล็บ ลอ เอะ บอ เล็บ ตัวนี้มีตัวสะกดไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวสะกดคือตัวบอใบไม้นะคะ ต่อไปค่ะ ตอ เอะ มอ เต็ม ตอ เอะ มอ เต็ม คำนี้อ่านว่าเต็ม ซึ่งตัวสะกดในคำนี้ก็คือ มอม้า นะคะ ต่อไปอ่ะ จอเอะ บอ อ่ะ จอเอะบอ เจ็บ นะคะ จอเอะบอ เจ็บ ซึ่งตัวสะกดในข้อนี้คือบอใบไม้นะคะ จอเอะบอ เจ็บ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเอะนะคะ อ่ะ คำที่ผสมด้วยสระเอะ ตัวอย่างเช่นคำว่า เละเทะ เละเทะ เกะ กะ เกะ กะ เตะ บอล เตะ บอล ต่อไปนะคะ เก็บ เด็ก เก็บ เด็ก เผ็ด รวดเร็ว เอะ อะ เล็บ มือ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเอะนะคะ และยังมีคำอื่นๆอีกมากมาย สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนเป็นคำ เขียนเป็นคำ ตอเตา บวกสระเอะ เป็นคำว่า เตะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นคำว่าเตะนะคะ ต่อไป ลอลิง บวกสระเอะ เป็นคำว่า เละ ใช่ไหมคะ อ่า คำต่อต่อไป เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคุณครูไม่เกิน สิบเก้านาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ